กระทรวงคมนาคมนะคะก็สรุปผลการศึกษาตั้งอู่ตะเภาเป็นนิคมอุตสาหกรรมการบินของประเทศไทยกำหนดแผนพัฒนาออกเป็น 15 ปีรวม 3 ระยะนะคะใช้งบลงทุน 15,000 ล้านบาท เตรียมนำผลศึกษาไปหารือกับกองทัพเรือในฐานะเจ้าของพื้นที่ก่อนนำเสนอเข้าครม.ค่ะ นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมชี้แจงผลศึกษาความเหมาะสมและออกแบบเบื้องต้นในการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมการบินของประเทศไทยได้สรุปให้ใช้พื้นที่ท่าอากาศยานอู่ตะเภาเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานและผลิตชิ้นส่วนอากาศยานภายใต้ชื่อมหานครอากาศยานครบวงจรหรือว่า Aeropolis กำหนดแผนพัฒนาออกเป็น 15 ปีรวม 3 ระยะใช้เงินลงทุนรวม 15,000 ล้านบาทเปิดให้เอกชนร่วมลงทุนได้ โดยแผนพัฒนาระยะแรกระหว่างปี 2559 ถึง 2561 จะก่อสร้างโรงซ่อม 2 โรงซ่อมและเปิดให้บริการนำร่องกับสายการบินต้นทุนต่ำก่อนตั้งเป้าหมายดึงส่วนแบ่งการตลาด 40% ของตลาดรวมในอาเซียนระยะที่ 2 ระหว่างปี 2564 ถึง 2566 จะก่อสร้าง 2 โรงซ่อมเช่นเดียวกันและระยะที่ 3 ระหว่างปี 2569 ถึง 2571 ก่อสร้างเพิ่มอีก 2 โรงซ่อมโดยจะดึงส่วนแบ่งทางการตลาดเพิ่มเป็น 60% ตั้งเป้าหมายรายได้ 2.4 แสนล้านบาทภายในเวลา 30 ปี
โดยหลังจากนี้นะครับจะนำผลการศึกษาไปหารือกับกองทัพเรือครับในฐานะเจ้าของพื้นที่ และเสนอต่อคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงคมนาคม ก่อนจะเสนอให้คณะรัฐมนตรี และคณะกรรมการนโยบายการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ หรือว่าคณะกรรมการ PPP พิจารณาต่อไป ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับยังบอกว่าปัจจุบันนี้สายการบินที่บินเข้าประเทศไทยทั้งหมด มีการซ่อมบำรุงอากาศยานมูลค่าถึง 23,200 ล้านบาทต่อปีครับ ในจำนวนนี้ได้นำไปซ่อมบำรุงยังต่างประเทศ 60% คิดเป็นมูลค่า 13,900 ล้านบาท และซ่อมในไทยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิดอนเมืองและอู่ตะเภา 40% คิดเป็นมูลค่า 9,300 ล้านบาท แต่เมื่อพัฒนาศูนย์ซ่อมบำรุงขึ้นมาแล้ว ก็จะดึงเครื่องบินที่ไปซ่อมต่างประเทศให้ซ่อมบำรุงในไทยได้ครับ
ดอนเมืองขณะนี้ก็เต็มละ สุวรรณภูมิก็มีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ก็มองไปที่ สนามบิน อู่ตะเภานะครับซึ่งก็ถือว่าได้รับจากแรงกิ้งนั้นคะแนนตรงนี้สูงที่สุดเพราะว่ามีความพร้อมทั้งในเรื่องของ ตัวสนามบินเองสองนี่มีศูนย์ซ่อมอากาศยานของบริษัทการบินไทยอยู่แล้วตรงนั้น ก็ยังมีพื้นที่ที่สามารถที่จะพัฒนาเป็นนิคมอุตสาหกรรมการบินได้หรือศูนย์ซ่อมอากาศยานได้นะครับเพราะวันนี้อากาศยานที่อย่างที่บอกว่า 60% ต้องบินไปซ่อมในต่างประเทศประมาณ 13,900 ล้านบาทตรงนี้ถ้าเราทำตรงนี้ได้ตรงนี้เราก็เซฟในเรื่องของ ดึงกลับมาในบ้านเรา
คุณอาคมยังย้ำด้วยนะครับว่าโครงการนี้จะช่วยพัฒนาบุคลากรด้านการบินให้กับไทยได้มากขึ้น เพราะว่าต้องพัฒนาบุคลากรเพิ่มเติมอีก 7,615 คน อย่างเช่นวิศวกรช่างอากาศยาน คาดว่าในช่วงแรกจะมีความต้องการทั้งวิศวกรและบุคลากรในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องครับประมาณ 1,800 คน จนถึงปี 2566 และระยะต่อไปจนถึงปี 2576 จะต้องการบุคลากรถึง 3,500 คน
จากการศึกษาวิเคราะห์ของกระทรวงคมนาคมพบว่าท่าอากาศยานอู่ตะเภาเป็นพื้นที่ที่มีความพร้อมและเหมาะสมในการพัฒนาตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ชายฝั่งภาคตะวันออกซึ่งเป็นแหล่งอุตสาหกรรมต่อเนื่องโดยจะพัฒนากิจกรรมการซ่อมบำรุงอากาศยานหรือว่า Maintenance Repair and Overhaul MRO และกิจกรรมการผลิตชิ้นส่วนอากาศยานโดยมีอัตราผลตอบแทนทางเศรษฐศาสตร์ 22% และอัตราผลตอบแทนทางการเงิน 6.34% ขณะที่อัตราการเติบโตด้านอุตสาหกรรมการบินในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกใน 20 ปีข้างหน้าจะสูงมากโดยมีคำสั่งซื้อเครื่องบิน 12,820 ลำ ซึ่งสูงสุดในโลกคิดเป็นสัดส่วน 36% โดยในปี 2557 พบว่าประเทศไทยมีการเติบโตของ Low Cost Airline เส้นทางระหว่างประเทศ 55% และภายในประเทศ 45% โดยสายการบินที่บินเข้าประเทศไทยทั้งหมดมีการซ่อมบำรุงอากาศยานมูลค่าถึง 23,200 ล้านบาทต่อปี แต่ไทยมีศูนย์ซ่อม 3 แห่งคือดอนเมือง สุวรรณภูมิและอุตภเปาซึ่งมีขีดความสามารถรองรับได้เพียง 40% ดังนั้นโครงการนี้จึงช่วยป้องกันเงินรั่วไหลออกนอกประเทศ